หล่อสุดสวยสุดเยี่ยเลย
เออเอาเกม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 ที่มันมีคนที่ชอบเล่นเกรียน
มันคือออปปี้เกาหลีของมาของทางจีน
ออบบี้เกาหลี จีนใช่ใช่มันมาจากจีนเลย
และกูจำได้ว่าไอ้เพื่อนกูมันเกรียนกูจัดแล้วมันก็ตกตายเพราะว่ามันลืมมันลืมปิดชิปล็อกไง
โว้ย teleport
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย มีเสียงแปะด้วย
อัดคลิปยาวๆนะเว้ย
ยาวๆเอายาวๆ
เกินหนึ่งนาทีเลย ไม่เกินห้าชั่วโมงเลย
เฮ้ยกดตีน
โอ้ยกูโดนเกลียนจากสาว toxic นี่มันสาว
เอ้ยเบคอนเฮ้ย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 เมื่อกี้มันดังดังดังเงี้ย
ไม่ เมื่อกี้กูเห็นสาว toxic ด้วยวะ
เหรอ
เหมือนไลโวเหมือนเหมือนกูเมื่อกี้เลยที่อุกกาบาตชนโลกแต่กูไป toxic สาวก่อน
เออไป toxic สาว
กูกูน่าจะ น่าจะน่าจะบ้าครั้งตอนอดิโว
เฮ้ยคนกวนตีน
น่าจะเป็นไอ้พวกเบคอนแหละไอ้พวกย้ายมันเยอะอะเหมือนกูแหละ
เออดูดิมันเฮ้ยมันหายไปได้ไงวะหายไปคนเร็วเลย
ปิดเน็ตไง
เออปิดเน็ตเปิดเน็ตไง
ปิดเน็ตเปิดเน็ตเท่ากับโบสิ่งที่โปรสุดก็คือมึงเล่นแฮก
ใช่
แล้วก็เติมแอดมิน
โอ้ยอยากให้ คลิปนี้มีคนกดไลค์สักหนึ่งไลค์ก็พอแล้ว
เอาแล้ว ไอ้เหี้ย
เอ้ยดูดิมันไม่ไปมันควรตีน
พูดดีๆสัตว์เดี๋ยว
เออดีๆก็ได้ดีอ่ะโดดดึงแล้วก็แปะ
ทุกคนครับวันนี้มีคนสร้างตำนานให้คนตกรอบไปหนึ่งคนนะครับ
เปลี่ยนแมปเลยแบบนี้คนกด ลีนเยอะเกินไป
อื มไม่ครับวิวไม่ครับเปลี่ยนแมปเท่ากับคนดูเกลียดหน้ามึงตลอด
คุณเปลี่ยนแมปแบบนี้มีคนเกรียนไงไม่ชอบชอบชอบ
คนดูเข้าใจหมดว่าห้ามเปลี่ยนเกมต่อหน้าเขาแบบไม่มีเหตุผล <laughs> มันอาจจะโดนด่าได้
เอาจริงไง
จริง
เลย
เลย ตักร้องเพลงเหี้ยที่สุดในโลก เบื่อโล
เหี้ย
อยากโดนซ้อมแกไม่อยู่พงอยากโดนซ้อมแกอยากโดนเซ็ตหยอดอย่าไปโผล่โรงพยาบาลแล้วก็เบื่ออย่างนี้
เกมเกมนี้เกมในไอแมปนี้มัน มันมันสามารถ
บยอได้นะครับ
มันสามารถ
เกียนก็ได้นะครับ
ใช้ใช้แอดมินได้เว้ย
อ๋อโคตรเกียนเลย
เออก็เลยไม่อยากให้เล่นเท่าไหร่มันใช้แอดมินอะไอเกมเนี้ยทุกคนใช้แอดมินหมดทุกคน
มันจะเข้ามันกับแจ็คแป๊กโฮได้เป็นแหละเพลงมันนะเดโม
ทุกคนเขาได้ทุกคนเขาใช้
แฮก
แอดมินได้นะจ๊ะ
พูดดีๆมึงพูดดีๆต่อหน้าคนดูดิ
ไม่ดีแล้วอย่า
ดีโดเศรษฐีดีโดสแกนได้ฝาได้หนึ่งร้อยโด
เศรษ เศรษฐีดีโด
เศรษฐีดีโดกับทูทูซาลูเล ทู่ทู่ซาลู่เลย นะครับวันนี้วันนี้อยู่กับไอ้สูงไก่เตี้ยชื่อลำพูนะครับ ใครวะสุดภู
กูเสื้อขาว ยัดแม
มึง่ด่ากูแล้วกูด่าใครอะ
ไม่รู้
ไม่ก็ด่าคนต่างชาติ
เออ
ไม่ก็ด่าคนดูใส่เสื้อสีชมพูมากกว่า ผม ผมนั่นคือผู้จัดการการเกียน
อ่ะวันนี้ผมบอกเลยถ้าใคร
ผม
มันมาบอก
กวนตี
บอกว่าใน บอกว่า เล่นกากนะผมเล่นได้ดูเลยผมเคยเล่นแมปนี้ขึ้นไปเกือบ จุดสูงสุดได้แล้ววันนั้นในเว้ย
แล้วมันไม่คอมเมนต์ด่าไปเลยวะ
ไม่รู้
มึงก็พิมพ์ไม่ดิ
แต่แต่ตอนนั้นตกไปเลย
กากเท่ากับ กากเท่ากับ ตอบตกทุกวิชา
ใช่โอ้ ตก
อ่ะโดนแน่โดน แน่โดน โดนคนดูกากแล้ว
ใช่ใช่ใช่แค่สี่นาทีแล้ว
ทาง นะครับมีกับมิสเตอร์คำคมบัตรบัตรตะเกงในแต่บาดใจไม่ได้หรอก
เออนี่นายจะพูดทั้งวันเลยใช่ไหม
ไหนหน้า
ไม่ตกและเป็นไรนักหนาวะ
ลองจ่ายค่าเน็ต
เน็ตน่าจะ ตอนอยู่นอกบ้าน
ทุกคนครับวันนี้ นี่เราอยู่กับมิส
มิสเตอร์ลิงกังฟูริกุริ
ต้อง
ครับครับพี่พี่
เอา
ปืนอะไรก็ได้ว้าว
แบบสั้นหรือแบบยาว
โอ้ย โดนกวนตีนเหมือนเดิมเอาได้เอาแบบยาวแล้วกัน
อัดแก๊สอัดลม
เอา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 อัดลมแล้วกัน
อัด เอ็ม อาร์ อี หรือครับ
พูดอะไรตั้งเดือวะ
มันมันกูไง
มากตอนอยู่โรงเรียนแต่อยู่ในบ้านพูดน้อยพอเล่นเกม
ก็อัดคลิปด้วย เหมือนกูไม่ได้พูดทั้งวันนะ พูดอะไรก็ไม่รู้อะพูดเช่นแล้วเลย ใช่ไปอยู่ยาโยชา
อันอันนี้คือถ่ายคลิปหนูยอันนี้คือถ่ายคลิปนะเว้ย
ผมมาผม เออหอย
ไอ้เหี้ย
มันกูเลยไอ้สัตว์
มัน อยากไปเจอ
แม่งก็โผล่โรงพยาบาล
อยากโผล่โรงพยาบาลเข้าไปโดนชุด
ส่วน ผมลบดูนะครับ ชื่อเหี้ยอะไร นะครับวันนี้ อย่างทั้งวัน
ถ้าเองอยากดูก็พิมพ์คำว่าเวียก็ได้นะเว้ย
ครับอยู่กับเต้เฟนไฟยืดนะครับ เกี่ยวกับเต้เป็นไฟยืดวะ
ไม่เกี่ยวแล้วมึงไปพูดชื่อเขาทำไมอ่ะ มันโดนแบนแล้วรู้ไหม
<laughs> ยังไม่โดนกูยังเห็นในโทรศัพท์อยู่เลย
สี่ ก็นอ
ไอ้คลิป
อร่อ
ไอ้คลิปอะ
เอาเดงเด
อะไรครับผมเต้ เป็นไฟ
โอ้ยเชีย
ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเป็นไฟล์นะครับ
มันเกินติง เออ
เกี่ยวอะไรกับเป็นไฟล์วะ
กู เกี่ยวเลยวะเฮ้ยไว้ไก่ไก่ไม่โดน
ตีไม่โดนระวังคนดูด่านะครับ
ว้า เดี๋ยวไก่เด้เลย เชี่ยหกนาทีแล้วนะเว้ย
ไก่ไก่ไก่ จากสอสอมึงไก่ไก่
สคมยต
เอา วันนี้ครับเป็นออ่าง
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยคุณ
เสื้อ เสื้อเสื้อขาวอย่างนี้ต้องแอมหนู
ใช่ใช่เอ็ม
โปรโมททำไม่โปรโมทแล้วทำไมวะก็อยู่ดีๆอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
ร้อนเป็นไฟ
เสื้อเสื้อบางนุ่ม ของแท้ต้อง ของแท้ต้องในร้านดี
ลาซาด้า ลาซาด้า
ของ ลาซาด้ากินแล้วซิกมาใหญ่
มั่ว
ใส่แล้วเย็น เห็นตู อันนี้เองพูดจริงใช่ไหมครับ เย็นหี
ไม่เย็นนะครับ
ร้อน
แต่สิ่งไม่เย็นนะคือ ไอ้มึงอะ
เออเจ็บไปทางหัวใจ อุ้ยอุ้ย
ดูสุดหล่อสุดสวยสุดอลังการสุด หอเอียหอเอียด้วยครับ มันนี่ก็เด็กฟันหล่อคนหนึ่งที่จะจริง
กูไม่ได้เป็นคนมาเหรอ กูมันเก้
Yes เมนแรก โอ้โน จ็อกกี้ จ็อกกี้ขี่ม้าใส่เปปเปอโรนี่
นี่
เฮ้ยมันทำยังไงวะเฮ้ยมันตัวบ้าอะไรวะ อยากเจออยากเจอนี่เป้า
อะ
วันนี้เป็นนี่คือคืนซอมบี้ ขี่ม้า
ซอมบี้ขี่ม้า
ไป
ไล่รถไฟขี่เป๊ปบอล
ไล่รถไฟตกตายเพราะลืมใส่เข็มขัด
ใช่ฉันเคยเจอใน พูดอย่างนั้นนะ
ในคลิปวิดีโอในเดนเรียวไงสัตว์
โอ้กูทนไม่ไหวแล้วเอาเอาแปะ